สวัสดีครับ puklak_channel นะครับ puklak_channel คลิปนี้อยู่ที่อ่าวประจวบนะครับ บริเวณสะพานสราญวิถีเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดหน่อยนะคลิปนี้นะครับก็มาถ่ายร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นประจำนะครับสำหรับช่อง puklak_channel นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูก่อนนะเอาวิวมายั่วก่อนนะครับ กินยำแซ่บๆกับ วิวสวยๆนะครับ นี่วิวด้านหลังผมนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับยำหลักร้อยนะฮะกับบรรยากาศประมาณนี้เลยนะฮะประเมินค่าไม่ได้นะครับ ช่วยกันรักษาหวงแหนทะเลบ้านเราไว้นะครับ เป็นทะเลที่สวยที่สุดนะ นี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูยำเจ๊เล็กกันนะครับ นี่ อันนี้เป็น อ่าวประจวบนะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาขายของเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูยำเจ๊เล็กกันนะครับไป ปึ๊บปึ๊บผมพาเดินไปร้านเจ๊เล็กนะครับร้านเจ๊เล็กนี่ฝั่งตรงข้ามข้างหลังนี่นะครับร้านเจ๊เล็ก นี่เจ๊เล็กยำสามครกนะครับ ไป นี่ครับเดินข้ามถนนมานะครับ ก็จะเป็นร้านยำเจ๊เล็กสามครกนี่ครับตามป้ายเลยนะครับ นี่ตอนนี้ลูกค้าลุมล้อมอยู่นะ นี่นะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูยำเจ๊เล็กกันนะครับ
อันนี้ลูกค้าประจำ ไม่หวานเปรี้ยวนำ ตอนนะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุนิจโจนะคะ
ปักหลัก_channel ครับ
ขอโทษค่ะ เรียกผิดขอโทษนะคะ คล้ายๆคุณสุนิจโจเลย
คล้ายๆกันนะ
ค่ะ
ลูกศิษย์กับอาจารย์นะ ตอนนี้พี่โจติดสาวบุรีรัมย์อยู่นะ
เชื่อไหมคะวันนี้หนูมา มายำถ่ายขายแจกแจกแล้วยังไม่บ่ายสองนะคะ วันนี้ยังไงอะหนูกล้าการันตีเลยสามทุ่มหนูยังยืนอยู่นี่
ไม่เราออกจากบ้านวันที่เก้าเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
นะคะ จ้ะ
ถ้าเราออกเราออกสายด้วย
เดี๋ยวแอบมอง อันนี้คุณพ่อมากับบ้านใครคะ
บ้านหนูค่ะ
จ้ะ เรียกคุณพ่อ คุณพ่อ สวัสดีค่ะ มามาสวัสดีค่ะ ดูมีความสุขไหมล่ะแม่ลูก
นี่นะครับ
มามาลูก
นี่คุณลูกคุณแม่พาคุณลูกอ่าคุณคุณลูกพาคุณแม่มากินยำเจ๊เล็กนะ
จริงนะ วันนี้ให้วันหนึ่งปีหนึ่งหนนะ เดี๋ยวไม่ได้คุยคุณแบบ
นี่
แต่ว่าจะทานพรุ่งนี้นะคะ
ได้
หัวหินเลยเนี่ย
ค่ะค่ะ
พรุ่งนี้ว่าจะนอน
ค่ะ จ้ะ
เลยมารอหัวหินก็เลยวิ่ง
ค่ะ อันนี้ของคุณลุงไปก่อนนะเดี๋ยวให้ภรรยามาเรียกนะ ป้าแตม จ้ะ ไหนของพี่หยาแถมมาโอเค อันนี้ของพี่แต้มก่อนนะเดี๋ยวให้หนูพลิกแพงแป๊บนะคะ
นี่ ดูในครก
ใครจะเอาอะไรเอาเถอะ เราเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบเงื่อนไขเยอะเราก็ไม่สร้างเงื่อนไขกับลูกค้าแล้วค่ะ แต่ปีหน้าคิดโปรโมชั่นแล้วนะคะและประกาศไปอยู่หลายหลายหนแล้ว ปีนี้คุณแม่ทานปีหน้าคนท้องมานะ
เออ
ใช้ห้ามเอาหมอนยัดท้องมา บอกไว้ก่อนนะคะ
<laughs> นี่นะ
อันนี้ยานะมาท้องตอนอายุเยอะๆนะ
<laughs>
ห้ามเชียวนะ
นี่ปีหน้านะปีหน้าคนท้องมานะครับ
แล้วพี่ยานี่ก็ยาเชียวนะ
กินฟรีนะ
ขนาดบอกลูกค้าประจำว่าวันแม่ให้พาคุณแม่หรือลูกมาจะมาแจกลูกค้าบอกว่า สามียังหาไม่ได้เลย
<laughs>
สาวเจ๊เล็กสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดี
นี่
มาคราวนี้เจ๊เล็กสวยขึ้นนะเนี่ยสาวยังบอกแม่เราผอมลง
อ๋อ ขอบพระคุณนะคะ จ้าอ๋อจ้าดูแลพี่จ๋าแม่ทราบเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบ
อันนี้ที่จองปลาหมึกไว้
พาคุณแม่มาด้วยนะวันนี้
มาเลยค่ะ
อ๋อนี่คุณแม่มาด้วยนะครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ตามสบายกันนะคะ แหม ร้านนี้นี่รวมคนคนอายุเท่าไหร่กันดีนะ
<laughs>
ปลาร้า
โอ้ย
แล้วก็
ระวัง
ตำไทย
พี่แต้มยำไปเลย
ทะเลสดทะเลสุก
ยำไปเลยกุ้งสุกไข่แดง แล้ว
ปลาหมึกเอาเป็น
ใครเอาอะไรอีกไหมอะ
ยำแซ่บ
สดใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าได้ ได้ได้
ไม่ไม่น้อยหนาฟังไม่ใช่ใหญ่สองร้อยเป็นไซส์มาตรฐานร้อยยี่น่าทานหนูเก็บไว้ห้าตัวพอไหมคะหรือเอาสามตัวพอ
ได้ได้ได้ เอาสามตัวพอแบ่งให้คนอื่นนะ
ได้ ได้ค่ะคือกลัวอะไรไหมกลัวไม่พอเก็บเยอะไว้ก่อน
ปูมีไหมอ่ะ
หา
ไข่ปู
มีค่ะยังมี
เออรับ
จ้า กุ้งสด
กุ้งสดนะครับ
อ่าไข่ปู
ไข่แดงถั่วพูนะครับพริกเผาด้วยนะครับเมนูนี้
จ้า แล้วเอาคุณแม่มาด้วยนะคุณแม่ทานอะไรไหมคะ คุณแม่เอาเป็น
ของลุงใส่ถุงแยกน้ำนะคะ
ได้จ้ะ อ่าพี่แต้มคุณแม่เอาเป็นถั่วพูกุ้งสุกเหรอจ๊ะจ้ะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวคุณลุงเลยนะคะ ได้ อันนี้ของลูกค่ะ อ่า
ปักหลัก channel กดไลค์ให้อยู่นะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> นี่
เอาไปน้ำจิ้มซี
เอฟ ซี ปักหลักมานะครับวันนี้พาคุณแม่มาด้วย
อร่อยไปแล้ว
จ้า
นะครับ
หมดเลยสองร้อย
จ้า แป๊บนะคะ ป้าแต้มนะเฉพาะของป้าแต้มเนี่ยก็คิดพิเศษแค่แปดสิบแล้วแถมคุณแม่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เนาะ
วันนี้นะคะ
บ้านอยู่ไกลอะ
ทำใจมาอยู่แล้วนะคะว่าจะหอบเงินกลับบ้านกี่บาทนะคะ
บ้านอยู่ไกลอะมาไม่ได้
จ้าอยู่ข้างทางรถไฟ
<laughs>
เดี๋ยววันศุกร์
อ่า
วันศุกร์เจอกันเนาะ
ได้ค่ะ แล้วพี่แต้มของคุณแม่ใส่ถุงใส่ถ้วยคะ
ใส่ใส่ถ้วยไปเลย
ได้ค่ะ จ้า คุณจอยตามสบายก่อนนะคะ ไหนคุณโบอะลูก เดี๋ยวแม่มองก่อนน้องโบไม่ไปเอาลูกมาละลูกจะได้ได้แถมฟรีอะลูก นะน้องโบครึ่งชั่วโมงพอลูก
ลูกไปอยู่ข้างโน้น
ไปเอาตัวมาสินะ
เล่นน้ำทะเลอยู่
ได้ค่ะ อันนี้ครึ่งชั่วโมงพอนะลูก
ไม่เมื่อกี้โทรมาไม่รับอะค่ะ
มันน่าจะยุ่งน่าจะยุ่ง น้องโบว่าครึ่งชั่วโมงพอลูกจ้ะ ใส่ถ้วย
ถ้วยนะครับ
จำได้ความจำดี อันโน้นน่ะโลกที่แปดสิบอันนี้ของแม่ฟรีนะ
อันนี้ของแม่ฟรีนะครับ
มาไปดูแม่ในรถ
ดูแล ขอบพระคุณค่ะ
มา
เดี๋ยว
มาไปดูยายในรถเลยนะ
เดี๋ยวนะคุณจ๋าแม่ทราบนะ ก็เดี๋ยวเรียงลำดับไปก่อนลูกที่จองจองมาด้วยกันทั้งหมดเลยนะคุณจ๋านะไปต่อคุณ คุณคุณแป๋วขาหนูให้ไม่เกินสิบนาทีต้องได้นะเดี๋ยวคุณจ๋าจะดูต่อคุณแป๋วนะคะแป๊บหนึ่ง ปูม้าหน่อยตัว
รสจัดทั้งหมดค่ะ
จ้า พี่แป๋วเอาทะเลสุกแซ่บๆอยู่ครกแรกนะพี่เอ้ยไม่ใช่พี่หยานะคะอยู่ครกแรกนะคะ นาดูโคกให้แม่กินแก้ว ของแม่เอาเลยนะลูกนะ อันนี้โคกแรกนี่เป็นของพี่หยาที่แถมนะคะ นี่ปีนี้เป็นปีฮอตนะเนี่ยเฉพาะวันนี้กล้าพูดได้เลยแจกหนัก ปีใหม่ยังแค่แจกขนมเลยนะคะขนมเกือบสองร้อยห่อเลยนะ ค่าขนมเนี่ยสามพันสี่พันให้ไปเลยค่ะ ปีนี้แจกหนักแน่เนี่ยเฉพาะวันนี้ให้ให้ ยินดีเลยค่ะ เรามันไม่มีค่าตัวค่าแรงอยู่แล้ว แต่โลกหนูมีค่าแรง <laughs> เอาแม่อย่างเดียวแล้วแต่ช่วยงานเต็มที่ก็น่ายอมอยู่ <laughs> นามัดเอาวางให้เรียบร้อยก่อนนะลูก สักครู่นะคะ จ้า เป็นยังไงบ้างเป็นสดนะคะสุกสุก
สุกค่ะ
จ้า จะได้
ทะเลสุกนะครับ
ทะเลสุก
บอกให้นะคะเฉพาะหอยแครงวันนี้หอบมายี่สิบโลนะ ขายนี่น่าจะห้าแจกน่าจะสิบห้านะคะ
แยกน้ำเพราะเอาไปกินชุมพร
ได้ จ้าก็จะเป็นของพวกนี้คู่กับน้ำยำนะคะ แต่ทีนี้วันนี้ต้องใจเย็นกันนิด ไข่แดง ปกติเราก็ขายดีอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะคืนกำไรให้ลูกค้า จ้ะ อ่า หกโมงเย็นนะลูกนะ ขอหกโมงเย็นนะ วันนี้ <laughs> ขออภัยนะคะจริงๆแม่ยังดีอุ้ย
โอ้ย
เอ่อ ไอ้กุ้งสดอะค่ะไม่เน้นหวาน
ได้จ้ะอย่างอื่นก็เป็นสิบสามรสได้อะไรได้นะคะแต่น้ำยำหนูมีเปรี้ยวมีหวานนะโอเค
ค่ะค่ะค่ะ โอเคจ้ะค่ะ แต่ว่ากุ้งกุ้งสดอะ
ได้จ้ะได้
ไม่ปลาร้าแต่ไม่ไม่เน้นหวาน
จ้ะสัญญาสัญญา
เพราะมันเป็นสด
ได้ค่ะ ใครว่าหนูทำช้าไม่ช้าหรอนะยำหลายๆครกแค่ไว พี่หยาอันนี้ยำเลยหรือแยกน้ำคะพี่ ได้ค่ะ หนูเห็นบินพี่หยาหนูก็รู้สึกว่าดีใจแล้วว่าพี่หยาไม่ตกเทรนนะ ไม่ตกเทรนมันแน่
ถ้าเขามีลูกเล่นเนี่ย
การมีลูกนี่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ พี่หยาปีหน้าหนูให้ให้คนท้องพี่หยามานะ
โอ้ย
<laughs>
หมดลูกแล้ว
ทะลึ่งจริงๆอ่าปีหน้าให้คนท้อง
ปีหน้าเป็นปีของคนท้องนะครับ
ลูกค้า
ตั้งแต่ตอนนี้ก็
ลูกค้าบอกจะรีบกลับไปปั๊ม
ทันอยู่ กลับไปต้องรีบปั๊มเลย
อันนั้นพี่หยาโชคดีวันแม่ค่ะ
นี่นะถ้าใครดูคลิปอยู่นะปีหน้านะครับคนท้องนะครับ
จ้า ค่ะ
นี่
ถ้าอวยพรให้หนูรวยรวยไม่โกรธนะคะ อ่า
ปีนี้ไอปีหน้าคนเยอะกว่านี้นะคะ
จ้า แย่เลย
นี่
สักครู่นะคะ เดี๋ยวเติมน้ำยำไม่สะใจหรอก
เติมน้ำยำนะครับ
คุณจอยคุณจอยเชื่อไหมคุณจอยจองอะไรหนูก็พอได้เก็บให้อยู่
เติมเพิ่มเติมเพิ่ม
แต่รู้สึกว่ากุ้งสุกในในใบที่จองมีนะคุณสาว อ๋อมีโอเค โอเคโอเค ได้ได้ อ่า เติมให้มันชัดๆพี่ผู้ชายที่ รอคิวสักครู่นะคะ ทะเลสุกโอเค เกาเหลาทะเล
เสียดายไม่มีแมงดาตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
หนูก็ลุ้นอยู่นะ
มันมัน
บอกคนนั้นไม่อยู่ไม่อยู่
มันในนี่ค่ะ คน คนที่เขาส่งแมงดา
ไปบวชดิ
เขาไปบวชค่ะ แล้วก็ไม่ยอมจะสึกทีหนูเนี่ยพรุ่งนี้หยุดหนูว่าพรุ่งนี้จะตามไปวัดอยู่นะคะ
<laughs>
หนูไม่มีแมงดาขายนะ
เพราะว่าไม่ได้ขายแมงดาตัว
เราต้องบวชทุกปีด้วย ขำกากเลย จริงนะ ถ้าว่างนี่ถ้ารู้ว่าอยู่วัดไหนไปจริงๆนะ ไปเนี่ยดูที่มือหนูเนี่ยเจ็ดสิบบาท
นี่เจ็ดสิบบาทนะครับเมนูนี้นะ
อ่า ไป อ่าก็เป็นก้ามอันที่ว่าไม่ได้แมงดาก็เป็น ก้ามปูนะคะ กับอะไรนะคะ
กุ้งกุ้งกุ้งสุกค่ะ
กุ้งสุกไม่ได้เลย
กล้าม
อ่าอ่า
กล้าม กล้ามปูไข่แดงก็ได้ค่ะ
จะได้ค่ะ นะ มันไม่ใช่อะไรมันมีบินจอง แต่ก้ามเนี่ยนะ ยังยัง นี่ ยังไปง่ายๆหน่อย เอามาเยอะได้ แป๊บนะคะ
แล้วลายเก็บตังค์ได้เลย
จะน้อยหนาเอาเลยมามีบอกตัวเลข แล้วตกลงบ้านคุณลุงนี่ไม่มีคุณลูกคุณแม่มาเลยใช่ไหมคะ น้อยนาแม่บอกตัวเลขปูม้าสามตัวสองร้อย อ่าทะเลร้อยหนึ่ง อันนี้คู่นี้จะร้อยสี่สิบแล้วก็กุ้งสดไข่แดงหนึ่งร้อยอ่าเจ็ดสิบบาทก็เจ็ดสิบ
อะไรเนาะ
นะเดี๋ยวแม่หยิบของให้ ห้าร้อยสิบบาทนะเอามาห้าร้อย ปกติไม่ค่อยได้ลดหรอกแต่ว่าตั้งครึ่งพันแล้วค่ะ ไม่ลดทำใจไม่ได้ อ่าน้อยนา อันนี้ปูม้า แม่พูดอะไรต้องเจอคู่นั้นนะลูกขออนุญาตดูดน้ำแป๊บ วันนั้นร้อนมาก จากไม่เคยใส่เสื้อผ้าแขนกุดมาแต่ก่อนแต่งตัวเรียบร้อยตลอด ช่วงหลังนะมันร้อนมากๆมีปีปีก่อนใส่แขนกุดมาไม่ยอมแล้วทำใจไม่ได้ มันร้อนนะคะมันร้อนมากจริงๆ พอร้อนๆก็ใส่แขนกุด แป๊บนะคะ เอาเราทำเองมันสบายใจ เอาลูกอันนี้ ทะเลสุกนะลูกจ๋า อันนี้นะลูก แล้วก็อันนี้เป็นข้าวโพดมะม่วง นี่ยังมีอีกตะกร้านะคะเนี่ย แล้วก็คุณแม่ข้างหลังนะคะหนูมีข้าวโพดเป็นฝักโน้นมาแจกต้มมาใหม่ๆไปหยิบกันนะคะโน่นน่ะ นะจะได้เก็บตะกร้านะ ตั้งใจเอามาแจกแจกให้หมดจริงๆนะ
นี่หยิบได้เลยนะครับข้าวโพดนะเจ๊เล็กเอามาแจกนะครับ
ใครจะเอาไปหยิบเลยไม่ห่วงคู่นู้น นะไม่ห่วงเลยจริงๆ น่า จ๋า
ไม่มาเหรอ
อ๋อ น้องตันมาไปแล้วค่ะจ้ะน่าพี่ผู้หญิงคนนู้นชื่อคุณอะไรแม่อยากรู้ อ๋อ โอเค คุณลุงเรียบร้อย คุณลุงไหน ทำใจไม่ได้ค่ะ คุณลุงเอาไปทานที่ไหนนะคะ
ชุมพรค่ะ
มานี่แถมอันนี้ให้หน่อยมาทำใจไม่ได้
ชุมพรนะครับ นี่แถมแถมเพิ่ม
เอาไปแล้วมีคุณแม่ทานด้วยไหมเอ่ย อ่า ข้อยกเว้นนะคะ บางทีลูกอ่ะเด็กๆค่ะประจำอ่ะคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงมา คุณยายเลี้ยง บอกเอาไปให้คุณยายได้ไหมเอาคุณยายมาต้องได้สิคะนะ เราไม่ได้ได้ไง เรามีสามีฟักไข่แดงนะ
<laughs>
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้แม่พิจารณาว่าว่า อะไรหรือว่าแม่แจ้งลูกเลยนะ ว่า ว่าปลาหมึกไข่หมดนะลูกแมงดาหมด ก่อนคุณปู อันนี้คุณส้มโทอันนี้หนูน้องส้มนะลูกจ้ะเดี๋ยวคุณปูแล้วมาหนูนะคะจ้ะ อุ้ย ลืมคุณแป๋ว ใช่ไม่ลืมหรอกคุณจ๋า นะ อ่า คุณปู
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะ คุณปูจ๋าคุณปูใส่ถุงแยกน้ำใส่ถ้วยทานเลย
ใส่ใส่ถ้วยก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
กุ้งสุกหนูขออนุญาตจริงๆว่าไม่ถึงนะคะ
ไม่
เอาเป็นแครงกับก้ามปูไหมคะ
จ้ะ
แล้วก็ยำปลาหมึกไข่กับปูม้าสุกไข่ปูใช่ไหมคะ สามรายการจ้า ก็อัน
ไม่ขอใส่วันนี้ขอไม่ใส่ปลาร้านะคะ
จ้าก็เป็นแครงกับก้ามปูเป็นของแถมนะคะ ใช่ไหมคะจ้า ก้ามปู หอยแครง ปลาหมึกไข่ จ้ะ บ้านคุณจ๋าเป็นเผ็ดน้อยไม่หวานทั้งหมด อ๋อเดี๋ยวอ่านผิดต้องคุณในนี่ดิ เดี๋ยวไปไหนนะ อ๋ออยู่นี่คุณแป๋วขอนแก่นเผ็ดกลางๆใช่ไหมคะ คุณแป๋วเดี๋ยวหนูจะลุยค่ะนะ
ไม่เอาปลาร้านะคะคุณ
จ้าจ้า
ไม่ต้องเป็นปลาร้า
ได้จ้ะ จ้ะ ไม่เอาปลาร้าทั้งหมดนะคะ
จ้ะ
นั่นแหละ
แม่นแล้ว
จ้ะ แป๊บนะคะ ที่ผู้ชายที่ยืนห้าร้อยน่ะยืนก่อนนะ เชื่อไหมคะ เจ๊เล็กรักทุกท่านเลยแต่วันนี้มันมีมันมีงานค้างยาวหน่อยนะ จะขอโทษจริงๆเอามาเยอะทั้งหมดเลยค่ะ ก้ามปูในขนมาเยอะมาก จ้า ข้าวโพดกับมะม่วงนะคะจ้ะ ลูกดูนะคะของอย่างอื่นยังเยอะแยะเลยลูกนะ จ้าเปลี่ยนอะไรไหมคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ
ต่อสายบัว
จ้าก็เดี๋ยวเอาเน็ตไปด้วยใช่ไหมคะหรือว่าอันไหนจะเอาใส่บัวอย่างเดียวเป็นพิเศษไหมเอ่ย
อันไหน ใส่บัว ใส่บัวก็ได้
จ้า ใส่รวมไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ข้างบนไปก่อน
อย่างลูกค้าขอใส่บัวเพิ่มนะครับ
มัน อ่า มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรบอกได้นะคะ
เปลี่ยนเยอะเดี๋ยวงง
จ้า ไม่ได้คุยกับคุณเอกนะคะ
ครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวผมคุยคนเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ จ้าแม่จ้าพี่แม่นัดไว้ครึ่งชั่วโมงนะลูกนะ อันนี้หมดไปหน่อยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้หมดเลย ทุกอย่างอร่อย
จ้า
โอ้นี่มีไข่ปูเพิ่มด้วยนะครับ นี่
ไม่เอาค่ะอยู่กับทะเลไม่มีค่ะใส่ทะเลนิดนึงไม่ใช่ ถ้าเดต้องทะเลนะคะ คุณปองนะคะจากคุณปอง
โอเคครับก็
สวัสดีค่ะเข้ามาใกล้ๆหนูแป๊บ
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ
พอดีเป็นทีมโทรเวลาไล่เลี่ยไล่เลี่ยมาตามกันทั้งหมดคุณปองรอหนูสักครู่นะคะ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำพริกนะครับแซ่บกับซนน้ำพริกแซ่บ
จากวันนี้บินเยอะจริงๆขออภัยแป๊บ
นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสนับสนุนซื้อน้ำพริกเอาไปรับประทานได้น้ำพริกแซ่บๆนะครับ
ที่ผิดพลาดเวลานะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
แล้วคุณปองพาภรรยาอุ้ยน้ำเข้าภรรยาและลูกมาไหมคะ มาไม่ขอข้าวเถอะอ่าโอเคโอเค